ปวดหัว มาไลฟ์สดกันไม่นานนะครับ อ่า ช่วยซื้อหน่อย ช่วยซื้อหน่อยครับ อืม โอเค อันนี้มี เอ้ย บรรจุ วัสดุ ไหนล่ะ เออ ฮัลโหล how are you แล้วก็อันนี้ครับพี่ พี่ เอฟ ซี ที่อุดหนุนให้ตูนหิ้ว ให้ตูนหิ้วเค้กเนี่ยส่ง เขาบอกว่าให้ตูนกินกล่องหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ก็เป็นพยาบาล อยู่เป็นหมอนี่แหละ อยู่รามคำแหง ปวดหัวตูนไม่ได้นอนเลย แล้วจะกินด้วยเขาบอกเป็นเจ้าดังนะ ลองกินดู ทำอะไรกันอยู่ทุกคน วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ตูนจะขายน้ำปลาร้า หาแบบซื้อขวดยากมาก ได้ฝาสีขาวมาครับ เดี๋ยววันจันทร์ต้องไปหาหมอ เออ ไปเอาบัตรประชาชนส่วนส่วนตูนน่าจะลืมไว้ที่โรงพยาบาล อือหือ ขอบคุณนะครับ ให้ตูนซื้อสี่กล่องแล้วก็แบบแบ่งให้ตูนกินด้วยกล่องหนึ่งอ่ะ ตูนส่งไปสามกล่อง เป็นเค้ก อืม อร่อย อร่อยนะ ทุกคน เค้กคอฟฟี่ เออ อืม น่าฮะ พี่ตูนเป็นมะเร็ง ใช่ เห็นไหมตูนยังไม่ทำคลิปแล้ว เอฟ ซี บางคนก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราทำคลิปอยู่ อืม ตอนนี้สั่งยาสมุนไพรมากินครับ เออทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ อืม อืมขายน้ำปลาร้านะทุกคนช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ ทุกคนไปให้ผมครับ อืมอร่อยอ่ะ มันเป็นแบบแบบ ไม่หวานมาก น่าจะขายได้ไหมขายครับอร่อยอยู่ แบบว่าเป็น แต่ว่าไม่ทำกันแล้วครับไม่ทำกันแล้วมันมาให้พี่เขาขายไปกินเปอร์เซ็นต์ ต่างคนต่าง หางานทำ แล้วส้มตำเนี่ยหยุดก่อน ถ้าตูนมีแรงตูนจะทำต่ออยู่ครับ อืม อืมเรื่องพออืม อืมอร่อยนะลูกค้า เอฟ ซี ฝากหิ้วอ่ะ ฝากตูนหิ้วแล้วให้ตูนแบ่งให้ตูนกินกล่องหนึ่งอ่ะ ให้ส่งวัตถุดิบอ่ะ อร่อยทุกคน อืม อืม กล่องเนี้ยสองร้อยยี่สิบบาท แพงแพงอ่ะ สมราคาเขาอยู่ทุกคน อร่อยครับ ร้านดัง ไม่มีอะไรทุกคนไม่ได้ตำส้มตำโชว์ไม่ช่วงนี้เงินปลาร้าดูนะ รักษาตัวครับ เดี๋ยวเจาะเลือดอีก แต่ว่าคุณ มาละลงมา เป็นไร อืม เป็นอะไร แต่ว่าตูนจะรักษาด้วยสมุนไพร กินยา กินยาสมุนไพรครับ ระหว่าง สู้กับมัน มีพี่ เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะมาก ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็พี่แหม่ม ขอบคุณมากเลยครับ โอนตังให้ตูนพันหนึ่งเมื่อวานอะ แล้วก็โอนซื้อยาให้สมุนไพรให้ตูนกินด้วย ขอบคุณมากเลยครับ อยู่ นอร์เวย์หรือเปล่า พูดผิดขอโทษด้วยนะครับ นอร์เวย์ อร่อยไหม อืม หลายคนก็ยังไม่รู้เลยนะตูนยังไม่ทำคลิปเลย ไม่มีเวลาวันนี้ตูนก็ไม่ได้นอนดอลลาร์หาย อืม เพิ่งหากันเจอ หายไปสองวันนะ มันอร่อยจริงๆในเค้กเนี่ย ตอนนี้ตูนต้องหารายได้เสริม ทุกคน รายจ่ายเยอะ เพราะรายได้มันมีแค่ทางเดียวไง ตูนก็จะหาช่วย สิ่งเดียวตูนทำได้นี้ก็รับหิ้วของทะเลรับหิ้วไปซื้อของ ไปส่งให้อย่างเงี้ยครับ ส่งต่างจังหวัดส่งอะไรเงี้ย จ้างได้นะทุกคน ร้อนเงินบอกเลย ร้อนเงินมากตอนเนี้ย ต้องหารายได้เพิ่ม เพราะเราไม่มีรายได้ สภาพตูนไปขับรถก็ไม่ไหวทุกวันเนี้ย ไม่ค่อยได้ขับรถเลย เอาล่ะลงมา ลง ไม่ได้ไปขับรถเลยช่วงนี้ทุกคนเวียนหัวปวดหัวทุกวัน ปวดหัวครับ เพราะความเครียดด้วยละมั้ง ขยันมากครับพี่ติดตามมานานแล้วขอบคุณครับ เมื่อวานเนี่ยว่าจะขับรถก็ไม่ได้ขับปวดหัวนอน รู้ว่าดอลลาร์หายอ่ะตรงนี้ไม่มีแรงที่จะไปหาเลย ต้องไปหาตอนเช้าเพราะตอนเย็นถึงเจอตอนเย็นอ่ะ หลุดออกมา ขายน้ำปลาร้าละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พร้อมส่งนะครับพี่ที่โอนเงินมาแล้วค่าน้ำปลาร้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตูนพร้อมส่งนะเพราะว่าตูนเพิ่งไปหาขวดมาได้ หาขวดยากมาก ปกติเป็นฝาสีดำฝาสีดำไม่มีเป็นฝาสีขาว ก็เป็นน้ำปลาร้าสูตรของทางร้านเราเองครับสูตรของตูนกับน้องแพรว เข้มข้น นี่ฮะ ขวดละสี่สิบห้าบาทนะคะฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ ขวดละสี่สิบห้าบาทค่าส่งเริ่มต้นที่หกสิบบาทส่งทั่วประเทศไทย หรือจะไปทำบุญสั่งไปทำบุญก็ได้นะครับ น่ะน้ำปลาร้า ไม่ได้ตำแบบโชว์หรืออะไรเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็มีทุกคนดูเยอะอยู่เหมือนกันที่ตำอันนี้ตูนกินปลาร้ายังไม่ได้ช่วงนี้ตูนงด งดงดปลาร้างดทุกอย่าง พยายามที่จะกินของที่มันมีประโยชน์อะแล้วก็ของที่มันบำรุงเลือดเพราะเกล็ดเลือดตูนต่ำเลือดจาง แล้วตูนก็เวียนหัวบ่อยเพราะเลือดตูนเลือดตูนจางนี่แหละ นะทุกคนนี่ค่ะมีแพ็กเกจมาโชว์แล้ว ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ Happy Valentine's Day วาเลนไทน์ก็หาเงินครับ นี่ หาซื้อยากมากขวดเนี่ยที่ตูนใช้อ่ะ ตอนนี้ได้ออเดอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขวดแล้วฝากอุดหนุนด้วยนะครับมันต้องได้ห้าสิบ up มันถึงจะแบบว่า พอได้เงินน่ะทุกคน เพราะว่าต้นทุนน้ำปลาร้ามันก็สูงอ่ะ ไหนจะขวดอีกอ่ะ แต่โลโก้จะมี ใครสั่งก็จะมีแค่ไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันเหลือประมาณแผ่นเดียวเอง ก็อาจจะไม่ติดโลโก้ไป โอ้ปวดหัว คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้นะ ตูนไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังดูอ่ะโอ้โหคนกับ แล้วบอกแบบมีพี่ๆให้กำลังใจเยอะแนะนำเยอะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลย ตูนก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น ระดับหนึ่งแล้วอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะ จริงๆแต่ถามว่ามันมีช่วงเวลาที่มันดิ่งไหม ดิ่งไหมเครียดไหมมันก็มี ใช่ปะล่ะโรคนี้โรคมะเร็งนะไม่ใช่โรคกระเพาะใช่ไหมล่ะทุกคน ยังไม่รู้เป็นระดับไหนแล้วด้วยซ้ำ อืม มันเลยทำให้ตูนแบบเครียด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 อันนี้ขนาดยังไม่ได้เจาะยังไม่ได้เจอนะเนี่ย เดี๋ยวเจาะไปตรวจชิ้นเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้แต่ไม่ตาย ตายตูนนะตูนเป็นคนคิดมากนะ ตูนเป็นคนคิดมาก โชว์ตัวไหนแล้วช่วยขายของหน่อยเลย ช่วยป้าขายของหน่อย ดอลล่าคิดถึงมันโก้แล้วทุกคนมันโก้หายไป มันก็หายเดี๋ยวเพิ่งเจอเนี่ยหายไปสองวันเนี่ย เดี๋ยวที่เจอรู้ไหมไปเจอที่ไหนบนด่านฟ้า อืม สู้ๆนะพี่ตูนหนูจะให้ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลย นี่แหละขอบคุณทุกกำลังใจเลยอ่ะกำลังใจ ทุกคนที่คอมเมนต์มา ไม่ต้องไม่ต้องอุดหนุนก็ได้ไม่ต้องช่วยซื้อก็ได้แต่ว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยมันก็ดีมากๆครับ มันดีมากๆเลยอ่ะ เราอยู่คนเดียวด้วย ไม่อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่กับหมา วันนี้เชื่อไหมว่าตูนอ่ะนอนไปครึ่งชั่วโมงเอง ตูนหาดอลลาร์น่ะหาหาหา ไม่ได้นอนเลย ดอลลาร์รู้ไหมว่าป๊าไม่ได้นอนน่ะ หืมรู้ไหม รู้ไหมว่าเป็นห่วง รู้ไหมว่าเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงมาก หายไปไหนมา หืม ป๊าป๊ากินไม่ได้เลยรู้ไหม อย่าทำอย่างนี้อีก หืมอยู่ห้องอ่ะดีแล้วเขาฟังตูนนะ หืม หายไปไหนมาสองวันน่ะเป็นห่วงจะตาย เจอโหสภาพมอมแมมหิวน้ำหิวโซเลย นี่พาไปอาบน้ำมา ได้ค่าหิ้วเลยค่าอะไรเมื่อวานติ๊บมาเมื่อวานก็ไปอาบน้ำหมาหมดแล้วเนี่ย ตูนจ้างแม่บ้านเลยทุกคนจ้างแม่บ้านตรงนี้ต้องช่วยหาให้เขาห้าร้อย ช่วยให้เขาช่วยหาหาเบาะแส ก็ เมื่อวานไป ไปหิ้วใช่ไหมของให้พี่เขาพี่เขาก็ให้ติปมา ก็หมดแล้วหมดกับดอลลาร์เนี่ย มานี่ดอลลาร์ ดอลลาร์ กินเยอะๆจะได้แข็งแรงขอบคุณครับ อย่าทำอย่างนี้อีกรู้ไหม มันโก้หายไปคนนึงแล้วตัวนึงแล้ว ไม่ใช่ว่าขายปลาร้าเลยเหนื่อยทุกคนเหนื่อยเหนื่อยจริง เหนื่อยมาก เนาะไม่ช่วยใครไม่ช่วยขายเลย นั่นแหละทุกคนมันเหนื่อยจริงวันเนี้ยตูนก็ขับรถหาเนี่ย ขวดหาซื้อยากมาก แล้วก็ทำน้ำปลาร้า แล้วก็กรอกมาเนี่ยกรอกมาให้โชว์แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าขวดให้ทุกคนดูเนี่ยว่าตูนขายน้ำปลาร้านะฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณครับ นี่ หรือฝากที่ของทะเลก็ได้หรือใครมาพัทยาจ้างตูนก็ได้นะ ตูนขับรถอยู่อ่ะ จ้างตูนขับรถก็ได้นะแบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปรับสนามบินอะไรอย่างเงี้ยรับจ้างหมดนะถ้าเกิดใครมาเที่ยวพัทยา หรือว่าไม่มีรถพาเที่ยวก็จ้างตูนได้ เอาหมดแต่ทุกงานตอนนี้หาเงิน หาเงินซื้อยา มารักษา เดี๋ยวจะพยายามกินยากินของขมๆมะระ สะเดา ทุกสิ่งอย่างจะพยายาม ตูนง่วงอ่ะทุกคนตูนเหนื่อย แต่ว่ายังมาไลฟ์ขายใครได้สั่งน้ำปลาร้าแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ พรุ่งนี้ส่งน้ำปลาร้าให้นะครับ จริงๆเพราะตูนได้ขวดไปแล้ว เนี่ยอาจจะแบบโลโก้อาจจะไม่ครบทุกขวดนะเพราะว่ามันเหลือแผ่นเดียวมันหมดแล้ว ไม่เพราะว่าถ้าเกิดทำมันก็ต้อง โอ้โหอีกหลายร้อยเลยแปดร้อยผุด ถ้าเกิดขายน้ำปลาร้าไม่ได้กำไรเลย โอเคนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับกำลังใจ ตูนเหนื่อย ตูนง่วง ใครเคยเป็นบ้างแบบ มันรู้สึกแบบ ร่างกายมันสมองไม่อยากหลับแบบว่า ร่างกายมันอยากหลับอยากแต่แต่สมองมันไม่หลับเออ มันคิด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 เนี่ยวันนี้ตุนก็ไปขับรถไม่ได้แล้วตุนเวียนหัว เมื่อวานก็ไม่ได้ไป มันเป็นเพราะอะไรอะ จริงแล้วตุนนอนไปแล้วหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงจริงๆนะ แต่วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับ วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ยันเนี่ยถึงกี่โมงเนี่ย ยังไม่ได้นอนเลย ง่วง ง่วงแต่อยากขายของนี่นะคะฝากอุดหนุนหน่อยนะ ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดหกสองหกสองหกเบอร์โทรนะครับแอดไลน์มาได้ แอด แอดไลน์ไม่เจอก็พิมพ์ เฟซบุ๊กกินเที่ยวไปกับตูนทักแชท เฟซบุ๊กตูนมาก็ได้ครับ กินเที่ยวไปกับตูนอ่ะ อร่อยมากนะครับขอบคุณนะครับ ซี เอฟ ซี ที่ให้ตูนหิ้วอันเนี้ยแล้วก็แบ่งให้ตูนกล่องนึงต้องสองร้อยยี่สิบบาทหมดเด้อ แพงแพงตูนจะกินให้มันได้ มากที่สุด เท่าที่จะกินได้มันก็อยู่ได้หลายวันอะเป็นอาทิตย์อะ เออไปรับออเดอร์รับหิ้วนี่ดีกว่า หิ้วเค้ก ร้านดัง ปิดไม่ได้สักที ตูนอยู่ห้อง ดูสภาพดูดิ ตูนไม่ได้นอน โอ้ย วันนี้ก็กินข้าว ข้าวไก่ย่างครับ อืมกินได้นิดหน่อย นั่งนั่ง นั่งไลฟ์สดไม่ไหวแล้วต้องอยากจะเอนแล้วทุกคน จะเอนไลฟ์สดแล้วนะ นะ แล้วล่าอย่ามาฉี่นะ ฉี่แล้วป้าจะทุบเลย นะนอนเอ็นไลฟ์สดแล้วทุกคน นี่นะครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดหกสองหกสองหก ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดหกสองหกสองหกนะครับ แอดไลน์หรือโทรมาได้นะครับ ขวดละสี่สิบห้าบาท ค่าส่งเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะครับ ส่งทั่วประเทศ ฝากอุดหนุนสนับสนุนตูนด้วยนะครับ นี่ฮะ ขายน้ำปลาร้า นี่ อย่างนี้เลย ตำเรื่องหลายครก ขวดเนี้ย ตำได้ ถ้าคนกินไม่เยอะตำได้เป็นสิบครกอะ ถ้าเราใส่ไม่เยอะอะ แต่ถ้าสำหรับตูตูนตูนกิน สองครั้งก็หมดแล้ว สำหรับคนที่แบบว่าใส่เหยาะใส่เหยาะ อย่างนี้ ขออภัยในความเอนะครับ ตูนเหนื่อย ตูนเหนื่อย ตูนไม่ได้นอนเลย ตูนเหนื่อยทั้งวันเลย โอ้ย ตูนเหนื่อยไปหาซื้อนี่ด้วย หาซื้อขวด ซื้อวัตถุดิบปลาร้าด้วย มันจะรอดปีนี้ไหมเนี่ย โอ้ย มันเหนื่อยอย่างนี้นะทุกคน นี่ อย่างนี้เลย ขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับ น็อกตาซะก่อน เนี่ย เพิ่งได้เอามาเนี่ย ล่า โอ้ย ดูทุกคนดู โอ้ เขาคิดถึงที่นอน ดูเขาคุยเขามีความสุขทุกคนดู หายไปสองวันไงไปอยู่บนดาดฟ้าตึก คอนโดอ่ะ หามันก็ไม่เจอ หลุดออกไป หลุดออกไปแล้วก็ไปซ่าไงทุกคน โอเค ตูนขออนุญาตนอนก่อน ตูนไม่ไหวแล้ว ตูนค่อยขายใหม่พรุ่งนี้ทุกคนไม่ไหว ตูนง่วง นี่ฝากคุณตูนด้วยนะครับ ขายใหม่พรุ่งนี้นะ ของใครที่สั่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตูนส่งให้นะครับ ปลาร้าเนี่ย เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะ ขอบคุณครับทุกคน ขอนอนก่อนไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ เหนื่อย